กระทงนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าฮะลอยกระทงในความทรงจำ
ครับ
เราเคยไปลอยกระทงกันบ้างไหม
ด้วยกันเหรอครับ
ไม่ไม่ไม่
อ๋อเคยเคยครับถ้าคน
เคย
ด้วยกันก็เคยเหรอ
ไม่ด้วยกันไม่เคยไม่เคยครับด้วยกันไม่เคย
ด้วยกันยังไม่เคยครับ
เออแล้ววันที่15ว่างไหม ค่ะ
วัน15เราอยู่ไหนนะ
นั่น
15เหมือนจะ นะเหมือนจะมีงานหรือเปล่า
เหมือนจะมีงานอีกแล้ว
เหรอ มันจะ
ไหม
ถ้ามีงานก็แสดงว่าอยู่ด้วยกัน
เอออ่ะอ่ะงั้นลอยกระทงในความทรงจำของแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ในความทรงจำ
เอาใครก่อน
เอาผมก่อนก็ได้ครับก็ในความทรงจำลอยกระทงก็คือล่าสุดที่ผมไปก็น่าจะตอนมแบบมปลายเลยครับแบบว่าไปกับที่บ้านครับแล้วก็ สนุกดีแต่ว่าแบบ คือตอนนั้นผมอยู่เชียงใหม่อะแบบคนก็จะเยอะมากครับผมก็เลยพอโตมาก็เลยแบบไม่ค่อยได้ไปก็แบบละลอยออนไลน์เอาครับ
ลอยออนไลน์
ใช่
ออนไลน์
แบบลดขยะด้วย
อืมอืม
แล้วของพีเตอร์เป็นไง
ของผมนะครับของผมก็ลอยกระทงในความทรงจำเอ้ย <laughs> ลอยเมื่อเช้าตื่นเช้า
เออ
<laughs> ลอยกระทงในความทรงจำก็น่าจะเป็นสมัยมัธยมครับเพราะว่าช่วงมัธยมเนี่ยจะเป็นช่วงที่ครูเนี่ยจะให้ทำกระทงเอง
อืม
อ๋อ
อ๋อใช่ใช่ใช่ผมก็ทำ
ใช่ใช่ครับ แล้วเราก็แต่ละคนเนี่ยจะมีความ create ว่าทำกระทงเป็นรูปอะไรเป็นทรงอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งของผมตอนนั้นเท่าที่จำได้ครั้งหนึ่งทำเป็นขนมปัง
อืม
ใช้ขนมปังครับแล้วคือเอาขนมปังมาทำเป็นกระทงทำมาแบบเป็นรูปทรงนู้นรูปทรงนี้อย่างเงี้ยเพื่อเรารู้สึกว่าเออเราอยากจะให้กระทงนั้นอ่ะมันมีประโยชน์ที่สุดจริงๆครับเออใช่แล้วพอเอาไปลอยปุ๊บได้ไม่ถึง5
อืม อืม
วิมันหายไปแวบมันไปเลยมันไป
โดนปลากินเหรอ
มันโดนมากินมันไปเร็วมากคือแบบ
อธิษฐานเสร็จแล้ว
อธิษฐานเสร็จแล้วครับอธิษฐานเสร็จแล้วก็คือพอเอาลงไปปุ๊บมันก็จะมีแบบเหมือน มีคนเอาทายไปให้เราอย่างเงี้ยประมาณห้าวิถ้าจำไม่ผิด5
อืม
วิไปเลยเอาไปเลยตอนแรกเราพยายามหากระทงแล้วว่าอยู่ไหนอ๋ออยู่
อืม
บุ้ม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 แล้วลงไปเลยใช่ใช่ใช่ครับ
เออ
เอาได้ก็ถือว่านอกจากลอยกระทงแล้วยังได้ทำบุญ
อืม ได้ทำบุญด้วยได้ทำบุญ
ให้ปลาอีกด้วย
ใช
ด้วยครับอืม่
อ่ะถ้าสมมติว่าปีนี้ได้ลอยกระทงด้วยกันจริงๆจะ create กระทงกันแบบไหน
ครับ อ่า อุ้ย อยากทำกระทงแบบไหน
กระทงแบบ สวยๆแต่ง่ายๆไม่ยากเกินเพราะผม
สวยๆอ่ะฮะ
ตอนนั้นอะผมทำแบบเละมากเลยผมทำไม่เก่ง
อือฮึ เหรอแล้วสวยๆต้องทำไงง่ายๆ
ก็พี่เติ้ลทำ
<laughs>
อ่ะแต่จะทำแต่เดี๋ยวนี้ก็มีแบบทำเป็นรูปเป็นอะไรพวกนี้ด้วยเราอยากจะทำเป็น
อืม
อืม
แบบไหนกัน
จริงๆผมอยากทำเป็นธีมธีมหนึ่งเป็นธีมแบบธีมเขมจิรา
อืม
อ่าก็
สุดใด
แล้วเป็นยังไงอ่ะ
คี ฮะ
เป็นยังไงอ่ะ
มันจะต้องมีความแบบหน้า
ๆทำเป็นหน้าชาญวิทย์เหรอ
อะไรฮะ
ทำเป็นหน้าชาญวิทย์
<laughs> ทำเป็นหน้าชามิดคงไม่ได้มันน่าจะยากเกินไป แต่เรา จะทำด้วยใช้ขนมปัง เราจะเอาขนมปังเนี่ยปั้น
อีกแล้ว
อันนี้ไม่เข็ด
<laughs> ไม่เข็ด
นะปั้นเป็น
เพราะเราก็ถือว่าโอเคนะ
คือปั้นเป็นทุกคนเลย
ทุกคนเราจะปั้น
ไม่ยากกว่าเหรอ
เราปั้นแบบเขาเรียกว่าเป็นงานอาร์ตเราไม่จำเป็นต้องเหมือนเราไม่ใช่งานเหมือนแต่เราเป็นงาน
อ่า เราใกล้งานใกล้เคียง
ไม่ใกล้เคียงเลยอันนี้แบบฉีกเลยแต่เป็นงานแบบงานปั้น
ทำด้วยใจทำด้วย
เราทำด้วยใจทำด้วยปั้นกลมๆแล้วก็แบบ
อ่า
เอามาต่อกันเป็นแขนเป็นขาอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่าเหมือนเราปั้นแบบ snowman อะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ใช่แล้วก็
อ่า
ก็มีป้ายเป็นป้ายเขียนเขมจิราต้องรอด
ว้าว
ลอยไปด้วย
เฮ้ย
ที่เขียนเราจะหาอะไรที่เป็นวัตถุดิบที่มันสามารถย่อยได้ตามธรรมชาติ
อ่า
เราเขียน Secret Love ด้วยได้ไหม
<laughs> ได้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 เอางี้
เดี๋ยว Secret Love น้อยใจ
งั้นพี่ทำกระทงอันนี้แล้วเฟิร์สทำกระทง Secret Love
อ่า
ต้องลอยคู่กัน
ลอยคู่กันลอยไปด้วยกัน
คิดว่าน่าจะต้องเริ่มทำตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
<laughs> มันน่าจะต้องใช้เวลา
ไอ้ไอพี่เติ้ลทำสองอันเลยเดี๋ยวผมแบบช่วยดู
ไม่แต่ถ้าทำตั้งแต่วันนี้พี่ว่าลาน่าจะขึ้น
เหรอ
ใช่
อ๋อนมปังจะเสียก่อนใช่ไหมเดี๋ยวน้องปลาท้องเสียครับ
หน่อไม้จะเสียก่อน น้ำมันต้องเสีย
ใช่
ก็คือจะทำวันที่14เลยเมื่อ15ไปลอยด้วยกัน
แต่ไม่รู้ว่าจะทันไหม
อาจจะ ทำ13เพราะว่าเดี๋ยวหาขนมปังที่หมดอายุประมาณวันที่16 17
เดี๋ยวแต่13เราว่างเหรอ
13
13เราไม่ว่าง
ไม่ว่างอ่ะ14แล้ว14 แล้ว14 ใช่ใช่ใช่
ใช่ 14เราก็ไม่ว่าง
หาเวลาทำได้
14 พฤศจิกายนนะไม่ใช่14กุมภานะจะไม่ว่างเหรอ
นะ
14พฤศจิกาก็ไม่ว่าง
จริงเหรอไปไหนอ่ะ
ไปดูตารางงานไหมเนี่ย
ช่วงนี้พี่เบลอครับผมก็ฝากถึงทุกคนที่จะไปลอยกระทงนะครับก็ขอให้ทุกคนไปลอยกระทงด้วยแบบความปลอดภัยเนาะแล้วก็วัสดุในการทำกระทงเนี่ยก็อยากรณรงค์ให้ใช้วัสดุที่ย่อยสลายด้วยตามธรรมชาติหรือว่าเป็นสิ่งที่ลงไปในน้ำแล้วน้องปลาสามารถแบบ
ครับ กินเข้าไปได้อย่างเช่นขนมปังอะไรพวกนี้
ทานกินได้ ใช่อะไรอย่างนี้ใช่ครับ
ครับ ใครที่ไปไหนก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับผม
ครับผม